เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนนะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งกับเกม Roblox ครับแล้ววันนี้ครับผมอยู่ใน map สึนามิครับผมนะเป็น map ภัยพิบัติที่เราต้องคอยเอาชีวิตรอดจากคลื่นสึนามินั่นเองครับคุณผู้ชมฮะ รูปแบบการเล่นก็จะเป็นแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมคอยหลบคลื่นฮึบนะประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมหลบคลื่นได้แต่ละครั้งนะครับเราก็จะมีชีวิตรอดต่อไปนะคุณผู้ชมหากเราไปจนสุดขอบ map นะครับเข้าเส้นชัยได้เราก็จะได้ point ตรงนี้คุณผู้ชมนะครับเป็นแต้มคอยเอา point มาซื้อของนั่นเองแต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไม่ได้มารีวิว map แต่อย่างใดนะครับแต่จะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูจุดลับที่ถูกซ่อนอยู่ภายใน map นี้นั่นเองนะครับหรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Easter Egg คุณผู้ชมครับมีทั้งหมดสองจุดด้วยกันนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะคลิปนี้เราจะไปกันแบบเร่งด่วนแต่ไม่เร่งรีบนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมต้องซื้อเรือก่อนแล้วก็คาถาโพไซดอนมาโอเค โอเคครับไปครับผมพายเรือไปครับไปแบบว่องไวนะครับคุณผู้ชมครับ ในระหว่างทางก็แวะเก็บเหรียญไปด้วยนะครับเอา point ตรงนี้คุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะผมต้องเก็บใหม่หมดเลยอะ จริงๆถ้าอยากได้ฟาร์มแบบเร็วๆนะครับคุณผู้ชมต้องซื้อคาถาโพไซดอนแบบว่าที่เป็น game pass นะครับคุณผู้ชมเป็นถาวรนะฮะแล้วก็กดใช้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ว่ามันเป็น random นะคุณผู้ชม ห้าสิบ ห้าสิบ ครับผมทุกครั้งที่ใช้เนี่ยเรามีโอกาสแปลงเป็นเทพหรือว่าตายได้เหมือนกันนะครับนะ โอเคเรามาถึงนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับจุดลับที่ถูกซ่อนอยู่จุดแรกตรงนี้คุณผู้ชมเห็นไหม แป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่าเสียงคลื่นดังมากเลยผมเบาเสียงแป๊บนึง โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะเก็บเรือแป๊บ สำหรับจุดลับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะบางครั้งคุณผู้ชมมาอาจจะไม่เห็นมันเปิดนะครับผมคือมันจะมีเวลาเกิดด้วยนะครับครึ่งชั่วโมงก็จะเกิดนะฮะพอมันเกิดแล้วมันก็จะอยู่จนกว่าจะครบหนึ่งชั่วโมงนะครับพอครบหนึ่งชั่วโมงปุ๊บมันก็จะปิดนะครับแล้วก็ต้องรอไปอีกครึ่งชั่วโมงเพื่อที่มันจะเปิดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมไปไม่ได้ คือตัวละครผมมันบั๊กไงคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับไป มา หายบั๊กและเข้าข้างในกันดีกว่าคุณผู้ชมก็เอียงหน้าเข้ามาใกล้ๆแบบนี้นะครับแล้วก็เดินทะลุผ่านมาได้เลยนะครับผมทีนี้มันจะมีทางขึ้นไปข้างบนนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็เดินตามทางไปเรื่อยๆเลยนะครับ เฮ้ย เอ้าที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยนะครับ เราขึ้นมาแล้วครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหเสียงไซเรนดังมาถึงนี่เลยโอ้โหฟังเสียงคลื่นคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันคล้ายๆกับแมป Squid Game นะครับคุณผู้ชมฮะเหมือนเราถูกจับมาเล่นเกมอะไรสักอย่างแล้วคุณผู้ชมดูก้อนหินตรงนี้นะฮะถ้าผู้พัฒนาตั้งใจจะใส่ก้อนหินตกแต่งแมปเนี่ยผมบอกเลยว่าเขาไม่จำเป็นต้องใส่ตรงนี้นะฮะเขาใส่ไว้แถวๆตรงนี้ก็ได้นะครับไว้ตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ข้างรั้วเพราะว่าจะมีคนเหยียบออกไปอย่างแน่นอนนะครับนั่นหมายความว่าผู้พัฒนาเขาตั้งใจเอาไว้ฮะว่าให้เราเนี่ยออกมาสำรวจนะครับผมนี่คุณผู้ชมและตรงนี้ก็มีป้ายคำเตือนนะครับผมห้ามเข้าไปในพื้นที่นี้เด็ดขาดนะฮะนะเดี๋ยวผมจะลองเดินตามทางตรงนี้ไปเรื่อยๆคุณผู้ชมครับผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าเราตรงตามทางไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเจออะไรนะครับไปกันครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินตามถนนไปก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมฮะดูซิว่าถนนเนี่ยจะพาเราไปที่ไหนนะครับผมนะโอเคไปกันครับ คลิปนี้ผมจะไม่ตัดอะไรเยอะนะครับผมเพราะว่าขี้เกียจครับไม่ใช่ <laughs> ผมติดงานนะครับคุณผู้ชมฮะและอย่างหนึ่งครับคุณผู้ชมเห็นคลิปสั้นๆแบบนี้นะครับผมอัดเป็นชั่วโมงเลยครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแบบนี้ก็มีแล้ววะเนี่ย <laughs> ขอไลค์กันดื้อๆเลยโอเคไปกันฮะ
Two hours later.
แล้วตรงนี้คุณผู้ชม Squid Corp ครับผมหรือว่าเราจะถูกจับมาเล่นเกมคุณผู้ชมมันคล้ายๆกับ Squid Game นะฮะผมว่าแบบนี้ยังไงก็ต้องมีภาคสองต่ออย่างแน่นอนนะครับเวลาเราเข้ามาใกล้ๆที่โรงงานแห่งนี้นะครับตัวเรามันจะขึ้น area แบบนี้คุณผู้ชมฮะจะลองเข้าไปข้างในดูครับเข้าไปได้หรือเปล่า ไม่ได้คุณผู้ชมฮะ ติดนะครับผม แล้วตรงรถล่ะ อาจจะมี Easter egg ให้เราขับรถอะไรแบบนี้แล้วก็ขึ้นฉาก end credit มา แหมมโนไปไกลอีกแล้วผม ไม่ได้นะครับคุณผู้ชมรถก็ขึ้นไม่ได้นะครับ โอเคครับผมอันนี้เป็น Easter egg สำหรับจุดแรกนะครับคุณผู้ชมฮะก็มีประมาณนี้นะครับไปด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรแล้วนอกจากทรายนะครับ น่าจะหมดแค่นี้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพราะว่ายังสำรวจไม่หมดเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่เคยออกมาสำรวจแล้วนะครับแล้วก็รู้จุดต่างๆนะครับว่ามันมีอีกอะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมเอาไว้ได้นะครับผมนะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณผู้ชมฮะ ด้านหน้าเราคุณผู้ชมดูดิ อะไร ก้อนกลมๆก้อนหินป่ะ เดี๋ยวนะผมจะลองไปจุดด้านหน้าตรงนี้ดูนะครับคุณผู้ชมครับยิ่งวิ่งเข้าใกล้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก้อนหินครับมันเหมือนจานบินหรืออะไรสักอย่างคุณผู้ชมเฮ้ยหรือว่า ยู เอฟ โอ มีความเป็นไปได้ทางเดียวที่เราจะรู้คือไปให้ใกล้มากกว่านี้ครับ เฮ้ย ยู เอฟ โอ จริงด้วยคุณผู้ชม มนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยน เฮ้ยผมเจอเอเลี่ยน สวัสดีเพื่อน โอ้โหได้เหรียญตามาด้วยคุณผู้ชมฮะถ้าคุณผู้ชมหาเอเลี่ยนเจอนะครับเข้าไปใกล้ๆแบบนี้เลย นี่ครับ ยู เอฟ โอ ทำตามคลิปนี้ก็ได้ครับผม ขี่ ยู เอฟ โอ ได้ไหมไม่ได้ข้างในว่างเปล่า โอเคผมว่าน่าจะหมดแล้วแหละฮะสำหรับ Easter egg จุดแรกนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วจริงๆน่าจะมีแค่นี้คุณผู้ชมฮะ ยู เอฟ โอ เฮ้ย เพิ่งรู้ว่าแบบนี้มี ยู เอฟ โอ ด้วยครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู Easter egg จุดที่สองกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับ Easter egg จุดที่สองนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือให้เราไปให้สุด map เลยนะครับผมก็คือผ่านด่านนั่นแหละโอเคไปผมซื้อเรือแป๊บ โอเคครับผมถ้าเรามาถึงเส้นชัยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะให้คุณผู้ชมกระโดดลงมาเลยนะครับผมนะทีนี้ให้คุณผู้ชมไปด้านขวานะครับมันจะมีซากเครื่องบินอยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะคุณผู้ชมฮะไปฝั่งตรงข้ามนะครับผมตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ให้คุณผู้ชมสังเกตรูแบบนี้เห็นไหมฮะเห็นรูไหมฮะเดี๋ยวให้เพื่อนลงไปก่อนเดี๋ยวนะ โอเคแล้วผมก็จะลงตาม เข้าไปใกล้ๆรูนะคุณผู้ชมค่อยๆขยับตัวทีละเล็กละน้อยครับปุ๊บมันจะลงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็ตามทางไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับให้เรากระโดดไต่ขึ้นไปข้างบนตรงนี้นะครับคุณผู้ชมฮะกระโดดเกาะปกติเลยครับนี่ แล้วก็ไต่ขึ้นไปนะครับแต่ว่าจะสูงหน่อยนะข้างบนเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลานานในการปีนนิดนึงนะครับ พอขึ้นมาได้ครับคุณผู้ชมฮะเราก็ตรงมาเลยฮะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำคุณผู้ชม ที่ทำให้เกิดคลื่นสึนามินะครับและตรงนี้ก็จะเป็นสเกลที่วัดระดับน้ำนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวนะผมว่ายขึ้นไปได้ไหมอ่ากด spacebar ว่ายขึ้นมานะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมรอน้ำมันขึ้นแป๊บนึงนะ ผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เหมือนมันมีท่ออยู่แถวๆนี้นะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เราเจออะไร เหลืองๆอ๋อใบพัด น่าจะเป็นใบพัดเรือหรือเปล่าไม่ใช่สิใบพัดอ่างเก็บน้ำ ที่ไว้กองอ่ะ อ๋อนี่นี่นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้ เราก็จะโดนน้ำปล่อยออกมาแบบนี้นะครับผม สำหรับ Easter Egg นะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีอยู่ทั้งหมดสองจุดนะณวันที่ผมลงคลิปนะครับไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาจะอัปเดตอะไรเข้ามาอีกภายในอนาคตนะครับอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับบาย